ขอเจริญ ถึงญาติโยม ที่มาในงานนี้ สาเหตุ ที่จะได้สร้างเจดีย์ ในหลวงปู่คำแปง อายุผ่านมา ถึงแปดสิบหกปีปีนี้ พรุ่งนี้ก็จะเต็มบริบูรณ์แปดสิบหกปี ถ้าพูดถึงคำสอนของพระศาสดา ชีวิตอะไรก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกชีวิตที่มันมีการเกิดขึ้นมาแล้ว อันนั้นแม้แต่ความคิดของปุถุชนคนทั่วไป ก็มีความคิดเปลี่ยนแปลงได้ เพราะ สมัยก่อน หลวงปู่คำแปงเนี่ย เที่ยววิเวกไปในสถานที่ที่ต่างๆ ไม่เคยคิดจะสร้างถาวรวัตถุที่ใหญ่ๆใช้ราคา หลายๆล้านแบบนี้ แต่ความคิดเกิดขึ้นในยุคหนึ่งสมัยนี้ ที่ไปประเทศอินโดนีเซียเป็นเหตุ เหตุที่จะได้สร้างเจดีย์ เดี๋ยวหลวงปู่คำแปงจะพูดให้ ญาติโยมทั้งหลาย หรือหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งปวงให้รับทราบ มีอยู่ประมาณสัก สองเรื่องหรือสามเรื่อง เรื่องแรก เคยมาอยู่วัดหนองบัวคำแสนใหม่ๆ พออยู่ไปอยู่ไปสักระยะหนึ่ง ก็ไป นั่ง สัมผัสกับ เทวดา ที่เคยอยู่นานมาแล้ว ในสถานที่ที่หนองบัวคำแสนนี้ จนมีประวัติ เป็นมาว่าสถานที่แห่งนี้สมัยก่อนที่เขาจะไป สร้างเจดีย์หรือไปสร้าง นครพนมธาตุเจดีย์หรือเจดีย์นครพนม มีทีมหนึ่งเดินทางตั้งใจคิดเป็นกุศล จะไปสร้างกุศลเพิ่มในชีวิตของตัวเอง ก็รวบรวมสมบัติทั้งหลาย แล้วก็ออกเดินทางจากที่ไหนไม่แน่นอน แต่ผลสุดท้ายชีวิตก็มาจบลงตรงนี้ ตอนหลวงปู่คำแปงมา ก็ได้สื่อสารกับพวกนี้อยู่บ่อยๆ เขาเลยมาพูดกับหลวงปู่คำแปงว่า เทพเจ้าทั้งหลายที่รักษาสมบัติอยู่ตรงนี้ ท่านจะมีอย่ามามีปัญหา กับสมบัติที่ข้าพเจ้ารักษามานานแล้ว ผลสุดท้ายหลวงปู่ก็เลยคิดถามว่ามีสมบัติอะไรที่รักษามานาน เทพดาหรือเทวดาทั้งหลายก็เลยตอบว่ามีสมบัติที่เป็นทองคำเคยฝังไว้นานแล้วตายความผูกพันกับสมบัติก็มาเป็นเทวดาคุ้มครองในสถานนี้ท่านจะมีปัญหากับสมบัติที่ข้าพเจ้ารักษามานานนี้ หลวงปู่คำแปงก็เลยตอบที่เขาพูดออกมาแบบนั้นว่า พระนักบวชในศาสนาของพระศาสดาของพระโคดมนี้ ปรารถนา มากกว่าสมบัติที่อยู่ในโลกนี้ต้องการโลกุตตรสมบัติไม่ต้องการโลกิยสมบัติก็เลยบอกเขาไปว่าไว้ใจได้ไม่มีปัญหาไม่เป็นศัตรูกับสมบัติที่มีอยู่ถ้าพอใจรักษาต่อไปก็รักษาต่อไปอันนี้เคยสื่อสารมาหลายปีแล้วประมาณสักสิบหรือยี่สิบกว่าวิญญาณหรือเป็นคนมาปรากฏอันนี้เหตุหนึ่ง แต่ตอนนั้นก็ยังได้ไม่คิดที่จะสร้างอะไรให้เป็นถาวรวัตถุในศาสนาที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้แต่เหตุที่สอง ปีที่แล้วพระ อาจารย์บัญชาจังหวัดอุดรธานีได้นิมนต์ไป ประเทศอินโดนีเซีย พอไปประเทศอินโดนีเซีย ท่านก็พาไปกราบเจดีย์บโรพุทโธที่พูดเป็นภาษาไทยที่ง่ายๆว่าเจดีย์บโรพุทโธที่เป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาที่สุดในโลกนี้ในยุคนี้ทุกศาสนาจะไปยกมือไหว้แต่ถ้าหากเป็นศาสนาพุทธก็ไปแล้วจะไปสวดมนต์ไปเวียนเทียนไปกละตามวิธีของศาสนา อาตมาเองหลวงปู่คำแพงก็ได้ขึ้นไปกราบคารวะในเจดีย์พระโลพุทโธนี้ทั้งหมดมีเก้าชั้นขึ้นไปชั้นที่เก้าก็ไปทำวัดสวดมนต์เสร็จตอนนั้นก็ยังไม่คิดพอทำอะไรเสร็จแล้วก็เลยไปถามคนประเทศอินโดว่า เจดีย์บโรพุทโธนี้เขาสร้างมากี่พศ พอถามเท่านั้น คนอินโดเขาก็ตอบว่าสร้างมาได้ พันเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วท่าน พอเขาตอบนี้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นว่า ข้าพเจ้าเนี่ยอายุแปดสิบห้าปีอีกหน่อยก็แปดสิบหกก็ยังมีโอกาสมากราบเจดีย์บโลพุทโธ อันนี้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็น เครื่องหมายของศาสนาพุทธในอดีตสร้างมาจนเหลืออยู่จนทุกวันนี้เป็นพันปี ฉะนั้นความคิดอันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาว่าถ้าหากเรามีอายุแปดสิบห้า แปดสิบหกปีก็คิดจะสร้างเจดีย์ในสถานที่ที่ รักษาอยู่หรืออาศัยอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเหตุให้คิดเมื่อคิดแล้วความรู้สึกของหลวงปู่คำแปงตามสไตล์ของหลวงปู่คำแปงก็เลยอธิษฐานในจิตอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้ารายงานตัวต่อสถานที่ที่ไปคารวะ ข้าพเจ้าพระคำแปงปุณณธิมาจากประเทศไทยมากราบเจดีย์บโลพุทโธคราวนี้จงเป็นอานุภาพตามข้าพเจ้าไปให้ข้าพเจ้าพระคำแปงปุณณธิให้ได้สร้างเจดีย์ ที่วัดหนองบัวคำแสนอำเภอนากลางจังหวัดหนองคูจังหวัดหนองบัวลำพูให้สำเร็จตามความปรารถนา แล้วก็ขออาราธนาอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเจดีย์บุโรพุทโธนี้ตามข้าพเจ้าไปที่วัดหนองบัวคำแสนอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูให้ได้สร้างสำเร็จตามความปรารถนา พอไปพูดขึ้นก็ก็เหสนับสนุนที่คนในศาสนาพุทธมีศรัทธาพอจะช่วยสร้างจนกว่าจะสำเร็จตามความปรารถนา พออธิษฐานเสร็จก็มีขนลุกในตัวขึ้น ก็เข้าใจเดาเองว่าเทวดาแถวนั้นคงรับทราบผลสุดท้ายก็กลับมาประเทศไทยพอกลับมาประเทศไทยก็เลยคิดหาเหตุที่จะสร้างเจดีย์ในสถานที่แห่งนี้วันหนึ่งก็ไปนั่งภาวนา ก็เลยได้มีเสียงพูดขึ้นในตอนกลางคืน ประมาณสักห้าทุ่มเศษเศษจวนจะเที่ยงคืนถ้าพูดถึงตำราก็ตอนเทวดาจะออกไป สถานที่ต่างๆเมื่อเทวดาออกแล้วเมื่อความคิดอันนี้มันฝังใจมาก็มีเสียงเกิดขึ้นในกลางคืนดึกๆจวนจะเที่ยงคืนนั้นบอกว่า ให้เอาเหตุมาจากพระพุทธเจ้าสร้างเจดีย์ อันนี้เป็นเสียงพูดไม่มีคนปรากฏแต่ว่ามีเสียงพูด หลวงปู่คำแปงก็เลยเดาเองว่าได้เหตุแล้ว พอไปได้เหตุแล้ว ผลสุดท้ายคนนครปฐมก็ไปพาไปกรมศิลปากร พอไปถึงก็บอกว่าจะมาสร้าง แผนแผนผังหรือสร้าง สถานให้สาให้เขียนแบบสร้างเจดีย์ให้ พอเขาถามว่าท่านเอาเหตุอะไรมาสร้างมาเขียนแผนสร้างเจดีย์ มันก็พอดีกับที่ได้นิมิตมาว่า ก็เลยตอบเขาไปว่าเอาเหตุมาจากพระพุทธเจ้าสร้างเจดีย์ คนที่จะเขียนแผนก็เลยถามตอบว่าท่านจะเอาเหตุอะไรจากพระพุทธเจ้ามาเขียนเจดีย์ ก็เลยตอบเขาว่า พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าก็มีพ่อมีแม่เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ฉะนั้นพระสิทธัตถะเกิดมาแล้วก็เกิดมาจากแม่เหมือนกันกับพวกเรา ฉะนั้นก่อนจะเกิดมาเป็นคนไทยก็ไปอยู่ในท้องแม่สิบเดือน เมื่อเกิดมาแล้วอายุสิบหกปีพระราชาภิเษกหรือแต่งงาน อันนี้อายุสังขารสั้นสิบห้าสิบหกปีผ่านไปแล้ว แต่ลักษณะของพระโพธิสัตว์จะมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดมีลักษณะพระมหาปุริสลักษณะอยู่สามสิบสองประการ และอายุอนุพยัญชนะลักษณะเล็กๆน้อยๆมีในรายการพระสิทธัตถะอยู่แปดสิบอย่าง พอพูดขึ้นเขาเลยถามท่านจะเอายังไง ถ้าสิบเดือนก็ตีเป็นสิบเมตร ถ้าสิบเมตร คนที่จะเขียนแผนเขาบอกว่า ถ้าสิบเมตรคูณสิบเมตรมันก็เล็กนะท่าน แต่ถ้าหากสิบหกปี แต่งงานราชาภิเษก ถ้าเขียนแผนสิบหกเมตรคูณสิบหกเมตร ไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กเกินไป แต่ถ้าหากเขียนถึงสามสิบสองตามอาการมหาปุริสลักษณะของพระสมณโคดมแล้ว หรือพระสิทธัตถะแล้ว จะใหญ่เกินไปใช้เงินหลายร้อยล้าน ผลสุดท้ายก็เลยจบแค่เอาสิบหกก็สิบหก ก็ผลสุดท้ายก็ตัดสินใจให้เขียนแผนสิบหกเมตรคูณสิบหกเมตรออกมา แต่ถ้าหากถ้าคิดถึงพุทธประวัติ บวกบวกหรือคิดให้ละเอียดหน่อย ถ้าคิดเป็นเมตรก็ได้สิบหกเมตร ถ้าคิดเป็นศอกก็ได้สามสิบสองศอก ก็ไปตรงกับลักษณะของพระสิทธัตถะสามสิบสองประการ ถ้าคิดเป็นวา ก็คิดได้แปดวา ก็ไปตรงกับมรรคแปดของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นวิธีอธิบายบวกกับพุทธประวัติก็มีหลักอ้างอิงพอสมควร ฉะนั้นพอคิดไปให้ละเอียดกว่านั้นอีก ถ้าคิดถึงเป็นคืบก็จะได้อยู่หกสิบสี่คืบ ถ้าหกสิบสี่คืบนี่จะไปตรงกับอะไร ก็ไปอ่านตำรา ก็ไปตรงกับลักษณะของแม่พระสิทธัตถะ คือนางสิริมหามายา คนที่จะมาเป็นแม่พระโพธิสัตว์ในชาติสุดท้ายเนี่ยจะมีลักษณะอยู่หกสิบสี่คกในร่างกายของผู้หญิงคนนั้น จึงจะได้เป็นแม่พระโพธิสัตว์ได้ ฉะนั้นวิธีสร้างเจดีย์ก็เลยเดาเองว่า ถ้าสร้างเจดีย์ตรงนี้ก็คงมีคนสนับสนุนพอจะสร้างให้สำเร็จ ฉะนั้นการพูดมาทั้งหมดนี้ อาการทั้งหลายที่พูดมาหรืออย่างที่พูดมานี้ ขอมอบให้ทั้ง หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ทุกๆองค์และญาติโยมทุกๆคนรับไปเป็นการบ้าน หา สิ่งใดเป็นเครื่องที่จะมาก่อสร้างช่วยหลวงปู่คำแปลงให้เสร็จตามความปรารถนา ขออุณภาพบุญกุศลความดีบารมีทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายได้สร้างมาจงคุ้มครองรองรับปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีอยู่ดีตลอดไป ให้หลวงปู่คำแปลงได้สร้างเจดีย์สำเร็จตามความปรารถนา ตามความคิดของหลวงปู่คำแปลงด้วยเถิด
สำหรับการ